ทีสาระเนนงาปัญจศิรนญญาจามาทุติยัทบีมยํงันเทวิสุงวิสุนลัพนาทายาทีสาระเนนงาปัญจสิรนญญาจามาตัตติยังบีมยํงันเทวิสุงวิสุนลัพนาทายา ปิศาณเนรจามปัญจิราญาจารม์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง

ธัมมังสรนังคัจฉามิธัมมังสรนังคัจฉามิสังฆังสรนังคัจฉามิสังฆังสรนังคัจฉามิทูติยัมปิพุทธังสรนังคัจฉามิทูติยัมปิพุทธังสรนังคัจฉามิทูติยัมปิทัมมังสรนังคัจฉามิทูติยัมปิทัมมังสรนังคัจฉามิ ทติยัมเป็สังขังสารนังคัจฉามิทต่ยัมบิดสังขังสารนังคัจฉามิต่าทียัมเป็พุทธังสารนังคัจฉามิท่าทียัมบิพุทธังสาร ตียมปิดทามังสารนังขจามิตียมปิดทามังสารนังขจามิตียมปิดสังขังสารนังขจามิตียมปิดสังขังสารนังขจามิติสารนะขมะนางเลเทตาขมาปันเตมปานาติปตาเวรมานี สิกขาป่ทังสะมาธิยามิปานาธิปานาเวรามาณีสิปราทังสะมาธิยามิอะทินนาทานาเวรามาณี สึกขาปทางสมาธิยามอทินาทานาเวรมณีสึกขาป่ทางสมาธิยามิกามสุเมชาจาราเวรมาณีสึกขาปทางสมาธิยามีกาม สาวาทเวรมณีสิคาปัทังสมาธิยามีมุสาวาทเวรมณีสิคาปัทังสมาธิยามีสุราเมรยมัจจปมาธฐานาเวรมณี สิกขาปะทฐานสัมาทิยามิราเมิระยามะจัปปมานตนาเวระมณีสิกขาปะทฐานสัมาทิยามิอิมานิปัญจะสิกขาปะทานในสีเลนะสุขะตียงยันติสีเลนะโพคาสัมปทาสีเลนะนิพุตียงยันติ มาเลังววโสทายุิมานิปัญจาปัตานิสมานิยามิติยามิปิมานิปัญจิตาปัตานิสมาทิยามิตัติยมิิมานิปัญจาปัตานิสมาทิยามิ ข้าองคเจ้าควอผู้นำขาองค์เจ้รานาบนนี้ก็ยคงเรอ่ทงใจเจ้ดนคือมาบานมมติญาณงราจาวาสสมบร์รูปเราดูจะน้ายจอมใจบุญชาตมาองบันที่เตมบาหมก็มีนิยมมาบรรุประทานงานศพตระเวนวงใหญเต็มโล มาของเรทานงาวเราน้อยมาต้องรเนยโยม้งคนนใจเพร่เป็นที่ม่วนาวันเดีนเป็นเาบจาขุณราเดี๋ยวจะมีุมทายไปเนาะมานี่เป็นหมือดีนทางญาตโยมอท้งจาวาดวัดภูมิศาลาก็มารัตนานนวล มาขอพระมาขอพระประจำพรรษาอยู่วัดภูมิศาลาทาำฝนโบมีโบมีพระมาเลยจชมเป็นก็ต้องได้แบงแบงในหลวงพระหลวงตาเป็นไปโยคนคงหนึ่งประจำพรรษาเป็นโมทำปุ่มมือนึ่งเป็นมือดีหยาดย่อมก็มาหลา่มาหลายหนาหลายตาทั้งโมบานเพื่อนนี่แหละมารับมา แหมาหอมไปอีกกันแบ่งปันแบ่งปันกันมีพระวัดใดมีพระลายก็แบ่งกันไปวัดละองค์สององค์กันไปเพื่อไปซอยไปอยู่จำพรรษาผมมีมูมีพวกเพราะฉะนั้นก็เลย หยติโยมหรือทางเจ้าอาวาสคุณรวมกันเข้ามาเนื้อม,มนมานิม,ม,นม,ม,มนตาน้องตาตไปดูจำพรรษาอยู่วัดภูมิศาลาหูปหนึง่งทวาย่นวเออคำถวาย สมีตนเทียนตนเงินตนเทียนเขาพันษาพร้อมตนเทียนเขาพันษามีโอกาสมาก่อนมีโอกาสมาก่อนก็จะไม่ถักถอยตนเทียนก่อนตปตนเทียนจำพันสา นักโมตสสะภคกวัตโตะราะโตสมาสัสมพุทสัสสุทินังวัตเมธานังอาสวะขยาวหาหังนิพพานังปรมังสุขังอักขิอักขิธางอาหังติเนมทัตตวัง สินิพพานังปรมังสุขังสัมปัตติโยโหตุพี่น้องด้วยใจศรัทธาขออนุโมทนาพร้อมๆกันสาธุสาธุสาธ

าาไวา,าต้นเทียนจำพรรษามากรมากรโอกาสได้มากรถวายต้นเทียนจำพรรษากรของมาดิมนลหลวงพอ่อหลวงตาไปนึ่งรูปมาไปาอยู่จำพรรษาอยู่ทางวัดภูมาาิสล่าคนละ ព្រះណោព្រះដៅបាទជួយនិយាយការទាំងនឹងហិកតាទាំងមិនដល់ទៅเด้อជឹងណោទាំងហ៊ឹមជួយតាំងណាមមូលប្រំញាបានមិនជាប់ទាំងនឹងមូលណាមោតតៈភគវតោរតោសម្មាសំសត្ថាណាមោតតៈភគវតោរតោសម្មាសំសុត្ថា นโมตัสสะภะคะวะโตอะตสัมมาสัมพุทธะขยงเปลี่ยกันนามเมียนสยบอุบาสกอุบาสิกาอาศรพูนศรานิเมียนลูกสององเจ้าโมพร้อเนี่ยชุลชุลอุปถูมตาบานหมปิติมลลเอาลูอ้อยแตโนวัตพูนศราอ่อยแตโนจำห้าเปียเปลียสซาโนพูราร้องกันน้องไงในกบาน อ่าเนี่ยโยมบาสมุบาศิกาี่ยกศ่ยาในบ้านมอนในมณฑูเอาเตาเนาโกงจำพันษาอิสระภูมิสลาพองเนื้อหลวงอ้าด้วยไอเต้นี่ยนะฮะมันน่าเกลียดอันนี้การในมณฑ์ลงตาอ่าในมณฑ์ลงตาไปไปจำพรรษาอยมอิสรภูมิสลาท่าปางการนิมณฑ์เป็นการเสุเส้น